สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้ผมจะมาติวในเรื่องของการแก้สมการ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถไปดาวน์โหลดเอกสารประกอบการติวที่ผมได้แปะไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่คือหน้าตาเอกสารประกอบการติวนะครับ คืนนี้เราจะมาตะลุยข้อสอบการแก้สมการกันนะครับ ผมเอาข้อสอบมาฝากพวกเรา 5 ข้อด้วยกันนะครับ สำหรับเพื่อนที่ดาวน์โหลดเอกสารมาก่อนหน้านี้ แล้วไปทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาตรวจคำตอบดูว่าจะตรงกันหรือเปล่านะครับ เอกสารประกอบการติวสามารถดาวน์โหลดในช่องทางของ YouTube หรือช่องทาง Facebook ได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะเอาลงไว้ก่อน พร้อมที่จะเรียนหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ว่าการหาค่าหรือการแก้สมการอ่ะมันทำกันยังไงนะครับ แท้ที่จริงแล้วสมการอ่ะมันจะมีสมการที่เป็นจริงและสมการที่เป็นเท็จนะครับ อ่ะตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสมมุติว่า x บวก 3 เท่ากับ 20 ส่วนใหญ่แล้วโจทย์ปัญหาสมการนะครับ เขาจะให้เราหาค่า x เขาอยากทราบว่าค่า x เท่ากับเท่าไหร่เนาะ มันก็มีหลักการง่ายๆดังนี้เลยนะครับ เราสามารถย้าย 3 ซึ่งที่มันอยู่กับ x นะครับ 3 มันเป็นบวก ย้ายข้ามไปอีกข้างหนึ่ง มันจะเป็นลบทันทีนะครับ ก็จะเหลือ x เท่ากับ 20 ลบ 3 3 เป็นบวกนะครับ ย้ายข้ามไปอีกข้างหนึ่งจะเป็นลบ หมายความว่า x เท่ากับ 20 ลบ 3 คือ 17 นั่นเองครับ นี่หาค่า x ง่ายๆแบบนี้เลยครับเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะทำได้นะครับ แต่มันก็อยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคนด้วยนะครับว่าเรียนมาจำได้หรือเปล่าเนาะสมัยมัธยมสมัยม.ต้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมการมันเป็นลบล่ะทำยังไงอ่ะดูนี่นะครับ ถ้าสมการมันเป็นลบอย่างเช่นว่า x ลบ 7เท่ากับ 21 7นะครับที่มันอยู่กับ x เนี่ยมันเป็นลบย้ายข้ามอีกข้างหนึ่งมันจะเป็นบวกนะครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 21 บวก 7 x เท่ากับ 28 นั่นเองครับ เนาะพอทำได้นะครับ จากลบนะครับ ถ้าเกิดว่าย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับ จะเป็นบวกทันที ถ้าเกิดว่าเป็นบวกย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับ จะเป็นลบทันที แล้วถ้าเป็นคูณล่ะ เป็นคูณ ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับ จะเป็นหาร ถ้าเกิดว่าเป็นหาร ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับ จะเป็นคูณนะครับ ไม่ยากไม่ยากอ่ะดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะอีกตัวอย่างนะครับ เอาสีฟ้าดีกว่าอ่ะ 3y เท่ากับ 36 3y นี่มันคือ 3 คูณกับ y นะครับ เราไม่นิยมเขียนเครื่องหมายลักษณะแบบนี้นะครับเนาะให้เราเข้าใจตรงกันว่าถ้าเกิดว่า 3 มันติดกับ y คือ 3 มันคูณกับ y อยู่เนาะ3คูณ y เท่ากับ 36 3 มันคูณอยู่ครับ ย้ายข้ามไปอีกข้างหนึ่งเป็นอะไร บอกไปตะกี้เป็นหารครับ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ 36 หาร 3 นั่นเอง y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 3 อะไรได้ 36 32 เป็น 36 ครับ แบบนี้ครับเนาะไม่ยากไม่ยากนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างการหารดูนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวอย่างแบบสมการที่เป็นหารดูนะครับ y ส่วน 4 y ส่วน 4 นี่คือ y กำลังหาร 4 อยู่นะครับ เท่ากับ 12 ค่า y เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง 4 มันกำลังหารอยู่ ย้ายข้ามไปอีกข้างเป็นอะไรครับ เป็นคูณครับ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ 12 คูณ 4 หมายความว่า y เท่ากับ 12 4 เป็น 48 ครับ นี่แหละคือหลักการคิดง่ายๆเลยนะครับ ในการแก้สมการ การหาค่า x ค่า y อะไรต่างๆ เนาะทำได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีการคิดอีกลักษณะหนึ่งเนาะก็สามารถนำมาแชร์ได้นะครับหรืออีกวิธีการคิดแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อย่างเช่นว่า y ส่วน 4 เท่ากับ 12 นะครับ y มันหารอยู่ย้ายข้ามไปอีกข้างหนึ่งเป็นคูณถูกต้องไหมแต่เราไม่ต้องย้ายก็ได้ครับ เรานำ 4 นะครับ มาคูณทั้งสองข้าง แบบนี้ก็ทำได้นะครับ และแล้วนะครับมันจะตัดกันเอง หารกับคูณมันจะตัดกันเองครับ ก็จะเหลือเป็น y เท่ากับ 12 คูณ 4 y ก็จะเท่ากับ 48 ครับ การคิดแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เนาะ โอเค นี่คือผมกำลังปูพื้นฐานให้กับพวกเรา เรามาลุยข้อสอบในข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ข้อสอบในข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าอะไรเอ่ย เห็นชัดเจนไหมโอเคแบบนี้ครับชัดเจนดี จากสมการ 2x บวก 9 เท่ากับ 25 จงหาค่า x โอเค เรามาพอลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 2x บวก 9 เท่ากับ 25 โจทย์ให้เราหาค่า x นะครับ x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 9 มันบวกอยู่ใช่ไหมครับ ย้ายข้ามไปอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นลบนะครับ บวกย้ายไปอีกข้างเป็นลบก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ 25 ลบ 9 ได้เท่าไหร่เอ่ย 2x เท่ากับเท่าไหร่ 25 ลบ 9 เป็น 16 นั่นเองครับ เนาะจากนั้น x มันคูณขอไปครับ 2 มันคูณกับ x อยู่เนาะมันคูณอยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นหารนะครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 16 หาร 2 หมายความว่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับเท่าไหร่ 16 หาร 2 เป็น 8 ครับ ตอบข้อไหน ตอบข้อคอควายนั่นเองครับ ใครตอบถูกบ้าง ตอบถูกเอาไปเลย 1 คะแนนนะครับ ค่า x เท่ากับ 8 นั่นเองนะครับ ข้อที่ 1 พอทำได้ไหม ทำได้นะครับ ไม่ยากไม่ยากในการแก้สมการ อ่ะ เราไปลุยในข้อที่ 2 กันเลยนะครับ ข้อที่ 2 หาค่า y นะครับตะกี้หาค่า x นี่มาหาค่า y บ้าง ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า จากสมการ y ส่วน 3 บวก 9 เท่ากับ 17 จงหาค่า y ผมให้เวลาทำ1 นาที พร้อมแล้วลงมือทำได้เลยครับ พอได้หรือเปล่า พอได้หรือเปล่า สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสอบนะครับหรือว่าโจทย์อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเนาะ ก็นำมาฝาก นำมาแชร์กันหน่อยนะครับผมก็จะ ศึกษาแล้วก็เอามา ติวพวกเราลักษณะนี้นะครับ ข้อ2ทำได้ไหมครับ โอเคหมดเวลาเฉลยในข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือโจทย์ให้หาค่า y นะครับ y ส่วน3บวก9เท่ากับ17ครับ9มันบวกอยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่ง เป็นลบนะครับก็จะได้เป็น17ลบ9ครับ17ลบ9เป็นเท่าไหร่เอ่ย17ลบ9 17ลบ9เหลือ8ครับ17ลบ9เหลือ8ครับ ก็จะได้เป็น y ส่วน3เท่ากับ8 3มันกำลังหารกับ y อยู่นะครับหารย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรครับเป็นคูณ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ8คูณ3 8คูณ3ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้24ครับ ข้อที่2ตอบ24ตอบข้อไหนครับข้อขอไข่นั่นเองใครตอบถูกเอาไปเลยครับ1คะแนนพอได้ไหมครับพอได้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆเราจะทำกันได้นะครับเจอข้อสอบสมการลักษณะนี้เนาะเป็นการรื้อฟื้นนะครับรื้อฟื้นความทรงจำสมัยม.ต้นนะครับเนาะที่เจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ โอเค เราไปลุยในข้อที่3กันเลยนะครับ ข้อที่3โจทย์ถามว่า จากสมการ 2a บวก3ส่วน9เท่ากับ3จงหาค่า 3a จงหาค่า 3a นะครับ พร้อมแล้วลงมือทำเลยครับผมให้เวลาทำเหมือนเดิม1นาที เอกสารประกอบการติวนะครับที่ผมมักจะเอามาติวในช่อง YouTube เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Facebook ของผมก็ได้นะครับ เนาะหรือว่าจะเข้ามาดาวน์โหลด ในตัว YouTube ก็ได้นะครับผมก็จะเอาแปะไว้ที่ ข้างล่างของคลิปนะครับ ในตรงช่องคำอธิบายนะครับ ในข้อ3นี้เขาให้หาค่า 3a นะครับ พอได้หรือเปล่า โอเค หมดเวลา เรามาเฉลยในข้อที่ 3 กันเลยนะครับ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่า 2a บวก 3 ส่วน 9 เท่ากับ 3 จงหาค่า 3a ค่า 3a เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เริ่มทำกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็น 2a บวก 3 ส่วน 9 เท่ากับ 3 9 มันทำอะไรอยู่ 9 มันหารอยู่ครับ ย้ายขึ้นไปด้านบนเป็นอะไร เป็นคูณครับ ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้ามไปอีกข้างหนึ่งเป็นคูณนะครับ ก็จะได้เป็น 2a บวก 3 เท่ากับ 3 9 มันหารอยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นคูณนะครับ คูณกับ 9 9 3 เป็นเท่าไหร่ครับ 9 3 เป็น 9 3 เป็น 27 ครับ 27 นั่นเอง จากนั้น 3 มันบวกอยู่ ย้ายไปอีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นลบนั่นเองนะครับ ก็จะเหลือ 2a เท่ากับ 3 มันบวกอยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นลบเท่ากับ 24 นะครับ 24 เอา 3 ตัวนี้ย้ายไปอีกข้าง เอามาลบนะครับ โอเคเนาะ จากนั้นก็จะเหลือ 2a เท่ากับ 24 นะครับ 2 มันทำการคูณ a อยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นหารนะครับ ก็จะได้เท่ากับ a เท่ากับ 24 ส่วน 2 ครับ มาต่อทางนี้ ก็จะได้เป็น a เท่ากับ 12 นั่นเอง ตอบข้อไหน ตอบข้อกอไก่ใช่หรือไม่ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เนาะ โจทย์ถามว่าจงหาค่า 3a นะครับ 3a นี่ก็คือ 3 มันคูณกับ a อยู่นะครับ ก็คือได้เท่ากับ 3 คูณ 12 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 36 นะครับ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อคอควายนั่นเอง ใครตอบถูกบ้าง ตอบถูกนะครับ ได้ 1 คะแนน แล้วก็ไปเม้นในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ว่าข้อ 1 ตอบอะไร ข้อ 2 ตอบอะไร ข้อ 3 ตอบอะไรนะครับ เนาะ สามารถมีส่วนร่วมได้นะครับ โอเค ไปต่อกันในข้อที่ 4 เลยนะครับ ข้อที่ 4 เริ่มยากนะครับ เริ่มยาก ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า จากสมการ 2 ส่วน x บวก 3 ลบ 1 ส่วน x เท่ากับ 0 จงหาค่า 3x บวก 1 ข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับ ผมให้เวลาทำ2 นาทีพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ และก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ โดยการแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าข้อ 1 ตอบอะไรข้อ 2 ตอบอะไรนะครับ ผมจะได้ไม่เหงานะครับเนาะได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ ข้อ 4 ทำได้หรือเปล่า พอได้เนาะ ช่วงแรกๆนะครับ ผมก็จะเอาข้อสอบมาฝากพวกเราประมาณ 5 ข้อก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสอบเยอะขึ้น นะครับ หรือว่า ลุยใน EP ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาข้อสอบมาฝากเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเข้ามาติดตามด้วยเนาะ เฉลยในข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า 2 ส่วน x บวก 3 ลบ 1 ส่วน x เท่ากับ 0 จงหาค่า อะไรครับ หาค่า 3x บวก 1 โอเค เริ่มลุยกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็น 2 ส่วน x บวก 3 1 ส่วนลบ 1 ส่วน x นะครับ มันเป็นลบอยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นบวกนะครับ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน x แบบนี้นะครับ จากนั้นผมใช้วิธีการคูณไขว้นะครับ คูณไขว้ โอเค ก็จะได้เป็น x ไปคูณ 2 เป็น 2x ครับ และ x บวก 3 ไปคูณกับ 1 ก็จะได้เป็น x บวก 3 ครับ โอเคนะครับ สมการเริ่มได้เนาะ เริ่มได้เนาะ ลุยต่อนะครับ จากนั้น x เนาะ มันกำลังบวก 3 อยู่ มีค่าเป็นบวกนะครับ ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นลบ ก็จะได้เป็น 2x ลบ x เท่ากับ 3 นะครับ มาต่อฝั่งนี้ 2x ลบกับ x เหลือกี่ x ครับ เหลือ x เดียวครับ x เดียวเท่ากับ3ครับ ตอบเลยไหมครับยังครับยังโจทย์บอกว่า 3x บวก1เท่ากับเท่าไหร่นะครับ x ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเป็น3นะครับก็คือ3มันคูณกับ3อยู่นั่นเองแล้วก็บวก1ครับ3คูณ3เป็น9ครับ9บวก1เป็นเท่าไหร่ครับเป็น10นั่นเอง ข้อ4ตอบ10ครับข้อไหนข้ององูครับใครตอบถูกเอาไปเลย1คะแนน หวังว่าพวกเราจะตอบถูกกันนะครับ อ่ะ มาต่อในข้อที่5กันเลยนะครับ ข้อสุดท้ายของคืนนี้ โอเคข้อที่5นะครับ โจทย์ให้เราหาค่า x นะครับให้หาค่า x จากสมการ3วงเล็บ x ลบ4ส่วน5ลบ8เท่ากับ16นะครับค่า x เท่ากับเท่าไหร่ ให้พวกเราลงมือทำนะครับ2นาที พร้อมแล้วลงมือทำได้เลยนะครับ พอได้เนาะโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการแก้สมการนะครับไม่ยากไม่ยาก ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆนะครับก็จะทำได้ พื้นฐานแต่ละคนแตกต่างกันนะครับบางคนพอ เจอข้อสอบลักษณะนี้ก็สามารถทำได้เลย ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับนะครับ จากลบย้ายไปอีกข้างนึงเป็นบวกจากบวกย้ายเป็นลบคูณเป็นหารหารเป็นคูณ คือบางคนเขามีพื้นฐานมา ตั้งแต่เล็กๆนะครับก็จะสามารถทำได้ สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็เข้ามาเรียนได้นะครับเข้ามาดูซ้ำๆเนาะ ผมไม่ลบคลิปแน่นอนครับ ก็ให้พวกเรามาเรียน จนเกิดความรู้จนเก่งนะครับ โอเคเฉลยใน ข้อที่5นะครับทำได้หรือเปล่าตอบเท่าไหร่ครับ ช่วยไปคอมเมนต์หน่อยนะครับช่วยไปคอมเมนต์ด้วยข้อที่5นี้ตอบเท่าไหร่ ใครที่มีส่วนร่วมนะครับ เดี๋ยวจะมีรางวัลให้ <laughs> ต้องเอารางวัลมาล่อนะครับเหมือนนักเรียน โอเค ข้อที่5หาค่า x นะครับ x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะได้เป็น 3 วงเล็บ x ลบ 4 ส่วน 5 ลบ 8 เท่ากับ 16 นะครับ ผมจะย้ายลบ 8 นะครับ ซึ่งมันติดลบย้ายไปอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นบวก ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ได้ 24 ครับ 16 บวก 8 นั่นเองได้ 24 ซึ่ง 5 มันหารอยู่ย้ายมาอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นคูณนะครับ ก็จะได้เป็น 3 วงเล็บ x ลบ 4 เท่ากับ 24 คูณ 5 24 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ครับ ตั้งคูณสิครับ ใครจะรู้เล่า เครื่องคิดเลขเลยครับ อ่ะ 5 4 20 หดหน้า 2 ครับ 5 2 10 10 บวก 2 เป็น 12 ครับ 24 คูณ 5 ได้ 120 ครับ จากนั้นเอา 3 เข้าไปคูณในวงเล็บ 3 คูณ x ได้ 3x 3 คูณลบ 4 ได้ 3 4 12 ได้ลบ 12 ครับ จากนั้น 12 มันเป็นลบอยู่นะครับ ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นบวกก็จะได้เป็น 132 ครับ ใช่หรือเปล่า 120 บวก 12 โอเค 132 3x เท่ากับ 132 ครับ ขออนุญาตลบตรงนี้เนาะ ได้เท่าไรเอ่ย ตั้งหารสิครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 132 หาร 3 หาค่า x นะครับ ตั้งหารเลย 3 อะไรได้ 13 ไม่มีครับ มี 3 4 12 ครับ ลบกันเหลือ 1 ดึง 2 ลงมา 3 4 12 หมายความว่าค่า x เท่ากับ 44 นั่นเอง ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อขอไข่นะครับ ใครตอบถูกเอาไปเลย 1 คะแนน พอได้ไหมครับ พอได้เนาะ ใครได้5คะแนนเต็มบ้างยกมือขึ้น โอ้นะครับ อันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการแก้สมการนะครับ หวังว่าโจทย์ที่นำมาแชร์นำมาติวพวกเรานะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ ฝากพวกเรา เข้าไป ติดตามด้วยนะครับในช่อง YouTube เนาะ ผมก็จะนำคลิปมาฝากพวกเรานะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม หวังว่าคลิปดังกล่าว จะเป็นประโยชน์กับพวกเรา สำหรับคืนนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายฝันดีนะครับ